นี่ดีครับทุกคนวันนี้นะครับ เราก็เจอกับเซียนตั้นนะครับ วันนี้นะครับเราจะมา ล้างรถนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยที่ผมจับเนี่ย เซียนตั้นไม่ใช่ผมเนี่ยล้างไปแล้วนะครับ ล้างถึงตรงนี้เลยนะครับ ทุกคนแล้วตอนนี้เซียนตั้นก็จะล้างนะครับ นี่ครับดูเซียนตั้นล้างครับ อือหือ เดี๋ยวตอนนี้ผมขอตัดไปเลยนะครับ เพราะว่า เซียนตั้นจะไปเอาอะไรบางอย่างนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งตัดดีกว่า โอเคมา เดี๋ยวอย่าตัด โอเคครับ ตอนนี้เซียนตั้นก็ได้กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้เซียนตั้นก็มาล้างอย่างนี้เลยนะครับฟู้ล้างอย่างนี้แบบตึงๆล้างอย่างโหดนะครับ นี่ครับ ถ้าใครไม่กดติดตามก็กดติดตามด้วย กดแค่ครั้งเดียวกดไม่เป็นหรอฮ่าฮ่าฮ่ากดครั้งเดียวกดไม่